กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นั่นเอง หลังจากที่เราห่างหายไปนานเราก็จะกลับมารีวิวสกินกำมะถันของเกอิชากัน ซึ่งก็เป็นสกินที่เราเพิ่งสุ่มได้นั่นเองทุกคน ซึ่งสวยมากๆ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมความสวยความงามของสกินนี้กันก่อนเลยดีกว่า ไปเลย ตอนนี้เราก็ได้ทีมกันแล้วนะคะทุกคนในทีมก็จะมีนักเต้นหญิงผู้หยั่งรู้กองหน้าแล้วก็นักโทษนั่นเอง ซึ่งเกมนี้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปรอลุ้นในเกมกันแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลยดีกว่า ไปเลย ตอนนี้ก็ได้ทำการโหลดเข้ามาในแมปสวนสนุกทานแสงจันทร์กันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาเซอร์ทางบ้านหลังบ้าน2ชั้นกันนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเราเริ่มหากันเลยดีกว่า ซึ่งสกินนี้ก็เป็นสกินที่สวยมากๆแล้วก็ร่างผีก็หน้าดำนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรแต่ก็ยังสวยอยู่เหมือนเราจะเจอเป็นกองหน้าแต่ว่าตรงนั้นเหมือนจะเป็นนักเต้นหญิงเดี๋ยวเราไปไล่นักเต้นหญิงกันก่อนมาเดี๋ยวเราขอ เอ้ยเขาขึ้นไปแล้วอะขอสักทีขอเธอเลิกได้หรือไม่ขอเธอเลิกได้หรือไม่มาแล้วปึ้งอุ้ยอุ้ยได้ มา <laughs> เขาพลาดเองช่วยไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้ก็มีกองหน้าอยู่ตรงนั้นแต่ว่า เขาน่าจะชนเราไม่โดนหรอกทุกคนเดี๋ยวเรา ก็มีตัวทองอีกนิดนึงเดี๋ยวเราวางทันน่าจะวางทันก็วางปึ้งถูกแล้วก็ปึ้งถูก จะมาชนก็ชนไม่ได้เศร้าเสียจริงมาจะมาคานหากำแพงหาอะไรมาฉันมีตัวทองเอ้ยวางทันวางทันก็ปึ้ง ก็คือถือว่าเก็บได้เร็วพอสมควรเดี๋ยวเราจะไปพังกล่องดนตรีกันก่อนมาขอเหยียบกล่องหน่อยปึ้ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะจับกองหน้าไปนั่งเลยทุกคนเพราะว่า มันจะได้เป็นการง่ายต่อการเล่นเนาะทุกคนเขาจะได้เลือกเอาว่าเขาจะช่วยใครก่อนเดี๋ยวเราจะจับกองหน้าไปนั่งระหว่างเล่นทุกคนก็ดูสกินกันด้วยนะว่าสกินนี่สวยหรือเปล่าเหมาะกับการใช้บัตรม่วงแลกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือว่าอยากสุ่มได้หรือเปล่าซึ่งส่วนตัวเราคิดว่าเป็นสกินที่สวยมากๆดูสิเป็นแบบโอ้โหมีแบบคล้ายๆแบบไฟเปลวไฟแบบรอบตัวตลอดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้จะมีใครมาช่วยหรือเปล่าเพราะว่าหูเริ่มขึ้นละ เครื่องก็ไม่สั่นแล้วด้วย เอ้าหายไปแล้วหรือว่าเขาจะไปช่วยแล้วอะ มองไม่เห็นเลย อยู่ไหนอะ อ๋อ เอาช่วยแล้วอ๋อเป็นนักโทษมาช่วยนี่เองช็อต ขอสักทีขอสักทีอ้าวไดฮาร์ดผิดด้วยมาแล้วก็พุ่งกลับมาเก็บงานโอ๊ยเขาพับไม้ทันไม่เป็นไรขอพังไม้ไปก่อนมาขอมาจะยังไงโอเคเหมือนเขาจะเอานกมานะเซียโอเคขอบล็อกอุ้ยหลุด <laughs> หลุดขอตีปึ้งโอ้ยไม่ได้จะตีให้โดนนกบ้าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไล่เป็นนักโทษกันเพราะว่ากองหน้าน่าจะยังมีลักบี้อยู่มาเดี๋ยวเราขอไล่นักโทษก่อน มาเดี๋ยวเราจะจับนักโทษไปนั่งกันดีกว่า มาเอานั่งตรงนี้แหละทุกคนเพราะว่ายังไงกองหน้าอุ้ยกองหน้ามา ตัวทองวืดอีกไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราจับเขานั่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการไล่ forward ต่อหมาย forward จะหนีไปเอ้ยติดเอา คือมันพุ่งติดได้ยังไงงงแต่ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราพังไม้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวไล่เขาต่อกันเหมือนเขาจะ ช่างเขาแล้วกันเดี๋ยวเรากลับไปวางผีเสื้อก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราโซนด้วยมาวางไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนมาช่วยอ้าวเหมือนจะฮิวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหนดูซิว่ายังอยู่แถวนี้หรือเปล่าอ๋ออยู่นี่นี่เองมาเดี๋ยวเราจะทำการเก็บงานเขากันดีกว่า มา เอาให้โดนเอาให้โดนเอาให้โดนเอ้ยหลุดอ้าวเลย อึบอ้าวติดอีกโอ้ยมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปใหม่รีบขึ้นไปใหม่ มา อะไรอะไรอะไรอุ้ยตีลงตั้งแต่ข้างบนอุ้ยอะไรอ่ะ hitbox ธรรมชาติแบบใด มาเดี๋ยวเรารีบจับเขานั่งแล้วรีบจับเขานั่งแล้วก็เดี๋ยวเราไปโซนเครื่องกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เครื่องก็เพิ่งได้แค่4เครื่องเอง เหมือนเราจะเห็นคนเดินอยู่แถวๆนู้นปะ ใช่ไหม ใช่ ไปดูกันดีกว่าว่าใครน่าจะเป็นผู้อย่างรู้ใช่เป็นผู้อย่างรู้แปลว่าน่าจะมีนักโทษเดินมาก่อนหน้านี้ปะ เดี๋ยวเราไปดู ในโรงละครก่อนทุกคนเพราะว่าน่าจะมีสักคนนี่แหละ เหมือนได้ยินเสียงอยู่ ไหนดูซิว่าจะเป็นนักโทษหรือเปล่า ถูกเป็นนักโทษนี่แหละมาอุ้ยวางผิดมาขอพุ่งตามตีวืดช็อตช็อตช็อตมาเถอะมาเถอะ มาเดี๋ยวเราไล่รีบไล่เขากันดีกว่า มายังไงยังไงจะหลอกไฟหรือเปล่ายังไงอยากหลอกไฟ ยังไงยังไงเอ้ยขอหลอกไฟหน่อยอุ้ยเขามีสปินอะ ไม่เป็นไรเพราะว่าขอพุ่งตามแล้วก็ตีแบบนี้แหละโอเคตอนนี้ก็เหลือเพียง3เครื่องกับอีก3คนซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายของนักโทษเพราะว่าเลยเฟสเมื่อกี้มานั่งลงไปเลยปึ้งแล้วก็กลับบ้านดีๆนะเหมือนจะมีคนปั่นอยู่ตรงกลางสะพานเดี๋ยวเรารีบไปแต่ว่าก่อนนั้นเดี๋ยวขอปิดนี้ก่อน ขอปิดอันนี้ก่อนปึ้งโอเคเดี๋ยวเราไปไล่คนตรงกลางสะพานกันดีกว่าน่าจะเป็นผู้อย่างรู้นี่แหละ ไหนดูซิไหนดูซิมาแล้วมาขอตีเขาน่าจะยังไม่มีนกทุกคนเพราะว่าเขายังไม่ได้จูบกับเราเลย ขึ้นไปทำไม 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 โอเค เหมือนนักเต้นน่าจะไม่ได้อยู่แถวนี้ด้วย ขอพุ่งตาม เออเวิร์ดเวิร์ดเวิร์ดขอพังไม้ก่อน โอเค ขอพับไม้ พับไม้ พับไม้ก็พัง มารอบนี้ต้องติดตรงนี้ต้องตายแล้ว ต้องตายแล้วปึ้ง โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราหาแดนเซอร์ดีกว่า เหมือนเครื่องจะสั่นตรงนู้นมา ขอว่าไปหาหน่อยซิว่าเป็นใครเอา ยอมแพ้ซะแล้ว โอเค ก็ถือว่าเก็บสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน <laughs> งง ต้องขอโทษทุกคนจริง ๆ ด้วยเพราะว่าช่วงเนี้ยเราไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเพราะว่าแบบติดงานเยอะมากๆ แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนหลังจากนี้ก็จะพยายามกลับมาลงคลิปแล้วสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย